มาเด้อค่ะพี่น้องมากินจิ้มจุ่มนำกันค่ะพุ่นนะโอ้เบิ่งหม้อไฟเด้อพี่น้องมากินจิ้มจุ่มเบิ่งใส่กะหล่ำลงไปใบหวานๆแล้วเนาะค่ะ เราจะเตาะไข่ลงไปด้วยให้เป็นน้ำซุปด้วยแล้วก็เป็นไข่วุ้นด้วยอ่ะหายไปใส่ผู้ใดจะได้ไข่เด้อ มันจะอยู่ในนี่แหละพี่น้องอย่าเบิ่งขน
ไข่ชิงโชค
ไข่ชิงโชคโอ
อ้
ยจอนเอาให้ด้วยเหรอ
ืม
เป็นไงวะ
นี่ไข่ชิงโชคลงไป
เอามาใส่นี่ขยะมาใส่นี่
เราจะไปอยู่ก้นหม้อแน่เลยเนี่ย <laughs> ไข่ใส่เรียบร้อยแล้วค่ะเอาหมูลงไป มีหมูเนาะหมูชาบู กาดไปข้างบนโอ้ฝ่าน่ะ ฝ่าไหม้ฝนไหม้ตะกี้กับแม่นเหมิดรถดิซุมื้อนี้บ่มี เดี๋ยวพายุนั่นเดี๋ยวพายุนี่มาก็เป็นฟ้าไหม้ฝนไหม้ไปอีก อันนี้หมูชาบู อันนี้ปลาหมึกเนาะค่ะพี่น้อง
ทำไมกู
ผ้าขี้ริ้ว เซงจี้ อะไรอีกหมึกกรอบเราไปไหนเนี่ย หมึกกรอบลงไปไว้ตรงกลาง มาบัดเดี๋ยวพี่น้องมึงดูปุ่นน่ะโอ้มากินน้ำกันค่ะ มาเด้อบัดเนี่ยค่ะพี่น้อง
มาจ้า
สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ครับไม่ได้เห็นครับ
เห็นมาแล้วกล้องเนี่ยนี่ไงมานั่งข้างนี้ใครจะมานั่งตรงนี้
มาเฟียมานั่งนี่
เฟมาไหม
นั่นแหละ
มาไหมมันอายกล้อง
นั่ง
เอากินเลยกินเลย
มากินรถเร็ว
กินเลย
มาพี่น้องมากินจิ้มจุ่มน้ำกันเด้อค่ะซื้อจิ้มจุ่มมากับหลานๆสุกเลยล่ะ
เอาตะเกียบไหมนั่น
เอ้า ครบหรือยังคะ เอาวุ้นเส้นพุ่นอะเฟโอ้แบ่งกันเขาอ่ะห่อหนึ่งโอ้ยมาหยาวแท้
พอดีพอดีแล้ววันนี้ละ
โอ้โหโหโห เฟมันจะไม่มาหาฉันหมดเลยเหรอเนี่ย ตายละ
เอาผมไม่ปูแบบ
กินวุ้นเส้นผู้เดียวมันถุงนึง
เย็นก่อนนะลูกเอาหมูเย็นก่อน
นะ เดี๋ยวนี้ขออนุญาตเอานี่ลงกัน
เอาหมูเย็นก่อนนะ
มาพี่น้องสิบแซ่บน้ำกัน
น้ำครับ
มาแล้วจ้า
น้ำซุปนัวปะใครอยู่ลุมเด้อ สุกแล้วล่ะ
อย่าฟอคุณเพิ่น
น้ำซุปนัวค่ะเขาปรุงไม่เพิ่มอีกเนาะ เอาเส้นป่ะแม่ผู้ใดจะเอาเส้นอีกคน
ปูของปูนะ
เอาปูไหม
เอาเสร็จบ่ บ่เอา เอาเลย
เฟยเอาเส้นไหมลูก เอา
แครอทน้องลูกแครอทนะแครอทแครอท
มากินได้เลยค่ะสุกแล้ว กินตอนนี้สุกก่อน แล้วน้ำจิ้มเฟยใหญ่อยู่ข้างไหนพอตักไปแล้วบ่ลูก
เออเราตัก
อันนี้เดี๋ยวเอา
เราตักเราตัก
มาพี่น้องมื้อนี้บ่ย่างนะคะจุ่มเอา
เหนียวงามเหรอ เก็บยาเลย
ผักนี่ต้มเทื่อเดียวเลยค่ะมันค่อยหวานกะหล่ำ เปื่อยๆ
ยากเก็บยาไปเนี่ย
หมึกกรอบ เนี่ยพ่อเอา
อืม
ไปแล้วบ่เอา
นางเฟ้เนี่ยลองมาสิ
พี่ย่าอะ
อืม
จานมาลูก
จานไป
เดี๋ยวป้าจะลงต้มให้ใหม่ นี่ไงนี่ไงมันจะสุกก่อนอะ
ไม่ละสุกแล้ว
อีกแล้ว
มันสิเหี่ยวโพด เหี่ยวได้น้อย
มันสีเหนียวโพดเนาะ สุกไรกับเหนียวแน่ค่ะอันนี้ก็
เหนียวเลย
ปลาหมึก ผู้ใดบ่กินอยู่หน้าร้านเพิ่นจะขึ้นราคาอะไรนี่ร้านนี้เพิ่นจะเฮ็ดหน้าร้าน มีหน้าร้านพร้อมต่อไป ไปกินอยู่ร้านเพิ่น
ลั่นแล้วบัด
<laughs> อืม
โอ้ยมันร้อน ค่อยๆกินลูกมันร้อน
ปลาหมึก ข้างในฮ้อน
เออค่อยๆอะไรจ้า เสียงกับบ่มี
ไม่กินมะเขือขึ้นบ่
จังหวะกินหยังวะ
<laughs>
ก็ได้อันนั้น
แล้วกินมะเขือขึ้น เนื้อกับพันกับปลาแดก
อืม อาจสิแม่น
บักเขือ บักเขือขึ้นอะไรเสียเบิดอ่ะ
อืม
บ่มีจักหน่วย
หมูหยาบบ้ามือเนี่ย
เดี๋ยวบางคนทั้งหลังน่ะมันแซ่บไหมพุ่นน่ะ
ลุยอย่างเดียวใส่ลุย
ใส่เลย
ขาวไปหมดเห็นแล้วกระลำ
เอาพักก่อน
มื้อนี้บรรยากาศได้อยู่ค่ะฝนตกหนัก สะเสริมกระติดฝนต้องโดน
เอาแล้วมาขึ้น
ติดฝนมาบ้านบ้านอ่ะ
บ่บาดขึ้น
เวลากินกินญี่ปุ่น ฟังดู เอาละจ้า
ซึ่งโคตรดีฮะ ขนรถได้เพราะว่ายุลุมกับมีเนื้อได้ขอยัดลงไปไว้ลุมอีก คุณเสือนี่ตาย
เอาเสีย
ไม่ละปลาหมึก
เสือใหญ่ดีเดียว
ปลาบ่มีมันหนู
เป่าก่อนนะลูกนะ
บ่มีปลาอันบ่
ปลากับเมิร์ก อันยังก็ สาหร่ายกับเมิร์ก คิดอยากอยู่ แมงกะพรุนกับ แมงกะพรุนครับมันมุนหลายเขากับว่าเป็นตะคีบเอาเพราะว่า ตอนเขามาต้มนั้นจะไม่เหลืออย่างเนาะ
ไอ้กินนะ
บอกตลาดลืมเปล่า กายมาเห็นประมาณ4หลังที่กินเมนูเนื้อย่างกับจิ้มจุ่มมื้อนี้ ระหว่างบ้านแม่ย่ามาบ้านสาวเฉิ่ม เห็นบ้านเฮียจอดซื้อแตงโมน่ะ2เตา
ของเตา
หอมหอมบรรยากาศได้นะ
แล้วก็อยู่บ้านอีก แล้วก็ห้างพันอีก
อ่ะ สุกละทำไหมล่ะ ไข่ สุกละเด้อ
ไข่ก็สุกแล้วมันเป็นยังเป็นจับกันเป็นก้อนไหมเนี่ยลูกดูสิ เออเป็นไข่ดาวน้ำเลย
อืม
เอาไหม บามาบ้าเอา
เอา
มีจากหน่วย
สี่
ที่
ตีปุ่นนี่น่ะโอ้ปุ่นน่ะ
อืม
อีซอนเอาไข่ไหมลูก
ไม่เอาเลย
มาเอาดอกเพิ่นบ่มักไข่ต้มโอ้เป็นแต่แซ่บนี่เอาพ่อจากหน่วยบ้าง
อืมพอเถอะ
จานมาแม่ ไข่ดาวน่ะงามแท้ ไข่ดาวน้ำเพิ่นเอิ้น ขนาดเด็กน้อยกินข้าวแล้วดิเนี่ยยังกินได้อีก <laughs> แต่ว่ามักอยู่
อร่อยไหม
หมดแล้ว
หมึกกรอบค่ะกับปลาหมึก ปลาหมึกกับหมึกกรอบสิหลายมื้อนี่ ต้มไปเลย ต้มมันก็สุกทันใจดีเนาะ
ไปกินลูกมาใส่นี่นะ
มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันพี่น้อง
มาเลยจ้า
เนื้อย่างซุมื้อนี้กะผู้ใดมักร้านใดก็กินร้านนั้น
หลายเนาะ
เพราะแต่ว่า น้ำจิ้มเนี่ย มันสิอยู่ที่น้ำจิ้ม คันสิว่าพี่น้องมักน้ำจิ้มร้านใดมันจะไปร้านนั้นโลด แต่ว่าบางร้านเพิ่นก็ปิดบุฟเฟ่ต์แล้วก็แห่บุฟเฟ่ต์อยู่เนาะ เพราะบางเจ้าคนเนี่ยแบบ บุฟเฟ่ต์มันสะดวกสบายบ่ต้องไปคิดหยังหลายคือเราคำนวณไปอยู่แล้วว่าหัวละเลย สมมุติว่าคนไปเลี้ยงก็ตาม มันจะบ่ต้องมาคอยว่าผู้นั้นสั่งนี่ผู้นี้สั่งโน่น
พอแล้วพอแล้ว
กินตามสบายเลยค่ะบุฟเฟ่ต์
พอแล้วพอแล้ว เอาอีกดีกว่า ฮะ ไม่เอา
มื้อหน้าค่อยกินอีกเนาะหลานเนาะ
เอาหนูไหม
กินข้าวไปประมาณจากจานมั้งนึง
เอาเนาะ
เพิ่นกินข้าวกับหยังแม่
กินข้าวกับข้าวผัด
ข้าวผัด ข้าวผัดเจ้าผัดบ่
บ่ยาย
อ๋อ หลายบ่
เยอะ
โอ้กินญี่ปุ่นบ่กินญี่ปุ่นเล่าบ่
ได้คนครับ
เขากินข้าวผัดไม่ใช่ธรรมดาข้าวผัดไข่ดาว
เยอะไหมเฟย์
เยอะ
<laughs> ปกติประมาณ2 มื้อจะไปอิ่มสินะ
มาเด้อจ้า มีเสียง
เด็กน้อยมันก็แฮงบ่รู้คือเฮาเนาะ คันมันบ่อิ่มมันก็คือบ่อิ่มนี่มัน อดบ่ได้ พี่น้องอิสานเนี่ยจะบ่กินเลนเลยพี่น้อง จะบ่กินขนมนมเนยกินเลนกินหยังเสร็จจะบ่กินเลย น้อยนักน้อยนะจะเห็นร้านกินขนม คือกินเขาแล้วเลยเหรอ แต่ว่าไปโรงเรียนบ่รู้น้ำเพิ่นเด้อค่ะ แต่ว่าอยู่น้ำเฮาเนี่ยเอามาไว้นาเนี่ย เพิ่นมือมันเว้นซื้อขนมซื้อหยังมาก็ซื้อรถบ่กิน คือมื้อนี้เริ่มกินหยังแน่ก็ชิดใกล้หั่นเนาะหน่อยนึง
ใช่ไหม
เพราะว่ามันต้องเป็นเด็กน้อยกินแตะเขา
กินแล้วมันบ่เป็น
เป็นอย่างอื่นมาเป็น กินผักกินหยังก็ยังกินบ่เป็นเลย
หมูสุกมาจากหมู อะไร
น้ำซุปไข่เด้อพุ่น ไข่ด้วยนะ มา จะกรองไข่นะคะ
แล้วปลาหมึกสุกเลย
แต่ก่อนเนี่ย
ปลาหมึกสุกแล้ว
น้ำเนื้อย่างที่เพิ่นมักก็คือ น้ำออกจากไข่เนาะเขาจะตีไข่ใส่น้ำ แล้วก็ไปใส่ในเนื้อ เอาไปสิตักให้ใส่ให้ลูกค้า
ห
ไปเสิร์ฟเขาก็ใส่งาไปหน่อยนึง
หมูมันละมัน
ยัง
หมูใส่หมูใส่
จานผู้แดงนั่นน้ำคลิปได้ไหม บางประทานนั่นไหมแม่น่ะ เพื่อเด็กหน่อยน้ำค่ะ เวลาเมนูเนี่ย เขาก็อยากพอ
เด็กน้อยมาก
80%ล่ะสะสมมาเด็กน้อยในชุมชนหรือว่าในหมู่บ้านน่ะ ที่จะมักพวกเนื้อย่างหรือว่าจิ้มจุ่ม ถ้าได้กินก็คืออาหารดีสำหรับเพิ่นละ เนาะ
เดี๋ยวรอแป๊บนะ
ถ้าเป็นบ้านสาวเสริงตามว่าประชากร
เดี๋ยวรอแป๊บนะ
ถ้าเปรียบเทียบกันถึงว่าประชากรนี่คือใหญ่เด้พี่น้อง แต่ว่าคนเนี่ยยังเป็นสังคมแบบบ้านๆเฮาอยู่บ่ได้เป็นสังคมแบบอยู่ในเมือง ก็เลยกลายแบบการชุมนุมหรือการอิหยังแต่มันจะบ่แบบเขาเอิ้นหยังล่ะ
เดี๋ยว มันไม่ใช่
คือแถวหิงมเห็นหยังจั่งซี้เพิ่นจะคือแบบชุมชนในเมืองเนาะถือว่าบ่เนาะ
รอแป๊บนะลูก
เนี่ย
รอแป๊บนึง
บ้านสาวเสริมนี่อาจจะแบบเปิดเนี่ยก็ขายดีอยู่แรกๆนะคะ แต่ก็อาจจะไปแบบบ่รอด เพราะว่าคนเฮอแล้วก็นั่นโลดแมวนี่ปะ พูดน่ะเอาอิหยังเอา
พอแล้วเลย
ปลาหมึกคุณ
ขีบหมูให้น้อง
พอแล้วปะ
มันก็พี่
พอละ
อ่ะ ต้องระมัดระวังกันน้ำแน่อีกเรื่องนึงค่ะเพราะว่ามันต้องแบบเขาเอิ้นหยังก็
ฮ่าฮ่า
ยับยั้งกันน้ำแต่ละคน <laughs> หลานก็บ่ให้กินเกินพ่อก็บ่ให้กินเกิน
กินหลายก็ได้พอแล้ว
หลานบ่ได้ ไม่โรคประจำตัว
ทำอะไรดีแล้วก็มอ เอาหมู
อืม ยังเอาหมูต่อป่ะ
หมูแล้วแต่ไง
อืมครับ อืม อร่อยไหมครับเดี๋ยวหมูแป๊บนึง
น้ำ เอาหมูก่อนลูก
หมูสุกหรือยัง หมูอีสานยังใส่เนาะ เสร็จละ
นั่นหลักนะใช่
จองเท้าเลย
ดูหมูก่อนที่อันนี้อะไรเนี่ยสามสั้น สามสั้นมาแม่นี่ยังนี่ป่ะ
อืม บ่มีเลย
คิดไหมถูกละ หลักคือว่าอิ่มล่ะ เด้เด้เด้
เอาพอละละละนะ
เหนียวบ่บุล่ะเบิ้งเนี่ยล่ะ
หมดแล้วนะ หมดแล้วนะลูก พอละ
กินข้าวมันต้องหลายเลยพี่น้อง ตอนแรกว่าจะกินอันยังก่อนนึกว่าเพิ่นจะกินน้ำบ่ได้ ถ้าปกติเนี่ย เริ่มมาอย่างล่ะ
มันกินหมูหลายละ
อันยังก็
หมูแซ่บเลย
มาม่านี่หมดประมาณ3ห่อ
หกห่อไปแล้วคันบ่มีหยัง
สถิติเพิ่นเคยเฮ็ดไว้คือ 6 ห่อแม่นบ่เฟเนาะ 6 ห่อ 6 ห่อนี่ปีที่แล้วพุ่นเด้ ปีนี้ยังบ่ได้สร้างสถิติใหม่เนี่ยค่ะ เพราะว่าแม่เราบอกให้กินข้าวก่อน ก่อนจะกินแนวพวกนี้คือกินข้าวฮองท้องก่อนนะค่ะ จะบ่ได้ไปผิดท้องหลาย เอาละเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะ พาพี่น้องมากินจิ้มจุ่มกับครอบครัวมื้อนี้ค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
เบ้าเลยสิครับ
เชิญฮักพี่น้องนะคะ